ไม่ผ่านการชนน้ำท่วมก่อใหม่มาแน่นอน สาวๆออฟฟิศอะไรแบบนี้แนะนำเลยเพราะว่ามันเครื่อง 1.2 ขับสบายมากนี่ ไม่ต้องเกรงอะไรเลย ก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะพี่จ๋าประหยัดน้ำมันด้วย อีโคคาร์เครื่อง 1.2 ประหยัดน้ำมันแถมยังผ่อนถูกกับคันนี้เลยนะคะ Toyota Yaris เครื่อง 1.2 ตัว G ปี 2019 นะคะ นี่คันนี้บอกเลยว่าเป็นสีเทานะคะบอดี้เดิมเลยนะคะมาดูข้างหน้าของเขา ข้างหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ daylight คู่มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังไม่พอมีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อย ตรงนี้คุณลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะมาดูด้านข้างของเขาอีกรอบนะคะ มาดูด้านข้างของเขานี่ด้านข้างของเขาก็จะมาด้วยแม็กเดิมจากโรงงาน ยางเป็นยางใหม่เปลี่ยนให้ปี 2025 ให้เรียบร้อยแล้ว แถมเป็นขอบ 15 นะคะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนแม็กหรือว่าจะไปใส่แม็กเดิมก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ จะแม็กไหนก็สวยเหมือนกันมาดูด้านข้างของเขาอีกรอบ ตรงปลายกระจกของเขาก็จะเป็นไฟเลี้ยวตรงปลายกระจก ตรงกระจกตรงนี้สามารถพับเข้าได้นะคะ แบบอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะใส่คิ้วกันสาดมาเรียบร้อยทั้ง 4 ด้านนะคะ ที่จับของเขาก็จะเป็นโครเมียมนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในเรื่องเม็ดอาร์คอะไรแบบนี้เนาะนี่เม็ดอาร์คนะคะคันนี้ก็คือไม่ผ่านการพลิกคว่ำชนหนักกอไม้มาแน่นอนนะคะนี่เม็ดอาร์คก็จะเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะนี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ดึงมาเท่าไหร่ก็เรียงตัวสวยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เรื่องตัวน็อตไม่เคยขยับแน่นอนนะคะพี่ขาน็อตยังเดิมๆเลยไม่เคยขยับเลยนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะกิ๊บๆเลยนะอ่ะมาดูด้านข้างหลังผู้โดยสารกันนี่ข้างหลังผู้โดยสารก็จะกว้างขวางประมาณนี้เลยนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังตัดด้วยด้ายสีแดงอ่ะกว้างขวางเหมือนกันเดี๋ยวโยพาลองนั่งดูก่อนว่ากว้างขวางไหมโกหกลูกค้าจริงไหมอะไรแบบนี้เนาะนี่ข้างหลังก็นั่งสบายนะ ขนาดโยสูงร้อยประมาณ 77 โยนั่งสบายมากๆเลยไม่ชนขาก็เหยียดได้ปกติเลยนะคะสบายมากๆเลยนะคะคันนี้โยแนะนำมากๆเลย ทั้งกว้างขวางแล้วก็ประหยัดน้ำมัน คันนี้เป็นตัวแฮชแบ็กนะคะ 5 ประตูแล้วนะคะมาดูข้างหลังของเขานะคะพี่จ๋านี่ข้างหลังของเขาก็จะเป็นในสไตล์ของยาริสเป็น 5 ประตู ตัวนี้ก็จะใส่ตรงครีบฉลามมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างหลังยาริสเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลยเห็นไหมสวยๆเลยแล้วก็จะมีตัว G นะคะ ตัวที่บ่งบอกว่าเป็นตัวท็อปสุด คันนี้ก็จะมีตัวจุดเซ็นเซอร์มาให้ 2 จุดนะคะอ่ะเดี๋ยวโยพาไปดูตัวที่เก็บสัมภาระกัน นี่ ที่เก็บสัมภาระก็กว้างขวางเช่นเดียวกันนะคะ วางได้เยอะอยู่นะ มาดูคันจริงก็คือวางได้เยอะพอสมควรอ่ะมาดูตรงยาง กันว่ายังเหลือเหมือนเดิมไหมเหลือเหมือนเดิมนะคะไม่ผ่านการใช้งานมาเลย แล้วก็คันนี้นะคะ ไม่ผ่านการจมน้ำมาแน่นอนนะคะ นี่ที่แต้มสีแบบนี้ก็คือถือว่าเดิมนะคะพี่แล้วก็คันนี้นะคะบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็กว้างขวางด้วยนะคะ สามารถบรรจุสิ่งของได้เยอะมากๆเลยนะคะอ่ะนี่คันนี้ก็จะเอกลักษณ์ของยาริสเป็น 5 ประตูนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เหมาะสำหรับสาวๆหนุ่มออฟฟิศหรือพนักงานที่แบบเพิ่งมาทำงานอะไรอยากจะออกรถก็แนะนำรุ่นนี้ก่อนนะคะ ใช้แบบประหยัดน้ำมันไปก่อน เรามาดูตัวห้องคนขับกันนี่ห้องคนขับนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ห้องคนขับ1นะคะ บอกเลยว่าเป็นระบบไฟฟ้าอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วแถมมีปุ่ม push start มาให้เรียบร้อย พวงมาลัย multifunction นะคะ พี่ขาสามารถโทรกดรับได้เพิ่มเสียงได้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าจอสามารถเชื่อม Apple CarPlay มาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะคะ เกียร์ออโต้แล้วก็จะมีที่วางแก้วให้ 2 ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้จะเป็นเบรกมือดึงขึ้นนะคะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ พี่ขาก็คือสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่กุญแจแบบบิดนะ เพราะเป็นปุ่ม push start มาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้นะคะพี่บอกเลยว่าเป็นยาริสรุ่นขายดีมากๆเลยเดี๋ยวโยพาไปดูตัวห้องเครื่องกันว่าห้องเครื่องเขาจะแบบมีการผ่านการแบบว่ามีสนิมมีการขัดน็อตอะไรมาไหมเนาะเดี๋ยวพาไปดูเลย นี่ ห้องเครื่องเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ห้องเครื่องเขานะคะ แผ่นกันความร้อนยังเหลือเหมือนเดิมนะคะพี่จ๋าแล้วก็จุดเม็ดอาร์คอะไรแบบนี้ยังเหลือเหมือนเดิมนะคะมาดูใกล้ๆได้เลย พวกน็อตแบบนี้ค่ะ ไม่เคยขยับเลยนะคะพี่จ๋าที่สำคัญนะคะรถของร้านเราจะขายที่รถที่เป็นคุณภาพ ไม่ผ่านการชนน้ำท่วมก่อใหม่มาแน่นอน ลูกค้าสบายใจตรงนี้ได้เลยนะคะบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เสียงเครื่องนิ่งมากๆเลยนะคะ เป็นเครื่อง 1.2 นะคะ ถ้าใครแบบว่ากำลังมองหารถที่ประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็เพิ่งทำงานหรือว่าอยากจะขับในตัวเมืองแบบนี้รถติดๆแบบนี้ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เครื่อง 1.2 ยาริสตัว G ตัวท็อปสุด หน้าจอมีให้มาหมดแล้วนะคะ ตอบโจทย์สำหรับหนุ่มๆสาวๆเลยนะคะพี่ขาคันนี้คือยอดขายดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้โยก็อยู่ในรถแล้วนะคะ เดี๋ยวโยพาไป test กันว่ารถคันนี้จะมีปัญหาหรือว่าขับดีหรือเปล่าเนาะมากันเลยนะคะขั้นแรกก็เอาเบรกมือลงนะคะ ใส่เกียร์ D นะคะพี่จ๋าเราเดินหน้าไปเลยนะคะ ถือว่า คันนี้ก็คือถือว่านุ่มนวลนะการออกตัวอะไรแบบนี้เนาะ นี่พวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัย multifunction เลยนี่ สามารถกดได้เพิ่มเสียงได้แล้วก็แอร์เป็นระบบ manual นะคะ นี่สวยๆเลย แล้วก็หน้าจอก็จะมีเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้เนาะนี่ขับสบายมากนี่ ไม่ต้องเกร็งอะไรเลย ก็คือขับสบายๆนะคะสำหรับ สาวๆออฟฟิศอะไรแบบนี้แนะนำเลยเพราะว่ามันเครื่อง 1.2 ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ นี่ขับนิ่มมากเลย รถไม่มีการแบบว่ากระตุกหรือว่าเป็นแบบมีทรงมีเสียงเลยนะคะ นุ่มนิ่มขับสบายนะคะ เหมาะมากสำหรับแบบคนกำลังเล่นรถใหม่ๆ อะไรแบบนี้นะคะ โยก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ Toyota Yaris เท่านั้นนะคะ คันนี้ก็จะเป็นกระจกมองหลังให้แบบนี้เลยนะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะ เป็นตัว G ตัวท็อปด้วยนะจอมาให้หมดแล้วนะคะ เรื่องแอร์นะคะ ก็เย็นเฉียบเหมือนกันนะคะ แล้วก็สามารถกดขึ้นกดลงได้เลยนะคะ แบบระบบออโต้นะคะพี่จ๋าสามารถกดได้เลย แล้วก็หน้าจอก็จะเป็นพวกแบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ ดูแผนที่ได้ปกติเลย กดรับกดอะไรทั่วไปดูนาฬิกาได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมองหาตัว Toyota Yaris ก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ แล้วเรื่องเบาะของเขาก็ออกดีไซน์มาสวยเก๋นะคะ นี่แต่ด้วยสีแดงแต่เป็นเบาะหนังทำความสะอาดได้ง่ายนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆสามารถแบบว่าชอบพอกผิวหรือว่าทาครีมอะไรแบบนี้ท่านผู้ชายก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าเบาะนี้นะคะทำความสะอาดได้ง่ายตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับท่านผู้หญิงแล้วก็เบาะตรงนี้ก็เป็นการปรับลงได้นะคะในระดับหนึ่งแล้วก็เบาะก็สามารถเอน นอนได้นะคะ สบายจนถึงสุดเลยนะคะ แล้วก็เอาขึ้นได้สบายนะคะ พี่นี่บอกเลยว่าสะดวกสบายแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่เปิดไฟนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบมีแต่ข้างหน้าอันนี้มีข้างหลังให้ด้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูดีนะคะทันสมัยนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆนะคะ ที่เพิ่งหัดเล่นรถอาจจะขับยังไม่เท่าไหร่เนาะอยากจะได้แบบอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ ก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะพี่จ๋าประหยัดน้ำมันด้วยแถมยังได้ตัวท็อปหน้าจอก็มีมาให้แล้วนะคะแถมพวงมาลัย multifunction มาให้เรียบร้อยแล้ว ปุ่ม push start เราก็มีมาให้เหมือนเช่นเดียวกัน แถมเป็นเกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายขับสบาย ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับสายอีโคคาร์ เป็นยังไงบ้างคะ ลองขับดูแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ตามหา Toyota Yaris แล้วก็อยากจะได้รถที่ Eco Car เป็นแบบประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลย Toyota Yaris เครื่อง 1.2 ตัว G นะคะ ตัวท็อปสุดปี 2019 สีเทาเดิมแบบนี้เลยนะคะ ใครที่อยากได้รถนะคะ ใช้เอกสารก็ไม่ยุ่งยากบัตรประชาชน 1 ใบเท่านั้นนะคะ จองวันนี้ใช้เงินแค่ 99 บาทเท่านั้น ใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเมนใต้คอมเมนต์หรือว่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องชาวเปรูพาดูรถด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้โยก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ